สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ผมยอดวันกอกอก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการโทรสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาพารวย กับอาจารย์ยอดบุรีรัมย์ นะครับ เลขสูตรคำนวณ เพิ่งให้มาแล้วนะครับ งวดวันที่ สิบหกธันวาคม หกหก นะครับ พระเทมาได้จังไดก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วกรุณากดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้กับนนทิยา ได้แบ่งปัน มาให้ผมได้จัดทำเป็นคลิป เพื่อจะ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ ที่ได้ยังตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
นะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะคะ แนวทางของเพิ่นนี่ต้องงวดจะมีเลขสูตรคำนวณนะคะ ใกล้ๆเลขออกนี่จะเป็นเลขความฝันนะคะความฝันของพ่อยอดนี่รู้สึกว่าจะเข้าสามงวดสี่งวดซ้อนนะคะงวดนี้ก็รุดนะคะตัวเลขก็มีเขาไม่รุดบ่ว่ากันนะคะ งวดนี้เพิ่นให้มาต้องงวดนี้เป็นเลขสูตรคำนวณนะคะ ความฝันนี่ยังบ้านไห่มานะคะจะเป็นตัวใดนะคะในงวดวันที่ สิบหกธันวาคมสองห้าหกหกนะคะ จะให้ไปตั้งเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะคะ นะคะเพิ่นกะไห่มาแยกบนแยก มันมีรางพิเศษเม็ดเดียวนะคะตัวกราฟน้ำนะคะจะเป็นตัวใดนะคะไปส้มไปฟังน้ำกันเลยค่ะ นนทิยาลืมให้เบิ้งนะคะย้อนหลังนะคะย้อนหลังอาจารย์ยอดนะคะ เลขเด็กน้อยแฝดนะคะเด็กน้อยแฝดเพิ่นจะให้วิ่ง เก้ารูดเก้าบนล่างนะคะถ้าผู้ใดรูดนี่เดี๋ยวเขาทั้งบนทั้งล่างข้างบนออกศูนย์เก้าเจ็ดข้างล่างออกเก้าหนึ่งนะคะ นะคะ งวดนี้เด็กน้อยแฝดยังบ้านมานะคะ เอากลับไปเบิ่งสูตรคำนวณกันก่อนนะคะ
ฮัลโหลสวัสดีครับคุณนนทยาครับ
พ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พ่อเป็นยังไงค่ะเพราะว่านี่โชคดีบ่
โอ้ยไม่ไม่มีโชคเลยครับไปตัดออกหมดเลยไอ้เลขที่เราไม่ชอบมันมาตัวนั้นหรอก
เอาไม่ค่ะเอาไม่
ครับเออคุณนนทยาผมก็เอออยากจะบอกคุณนนทยาเนาะ ไอ้เด็กแฟนน่ะมันจับไอ้วันนั้นน่ะวันกฐินน่ะมันจับให้แม่เขาไอ้เก้าหนึ่งห้าใบแล้วก็ ไปจับที่ไอ้ จังหวัดเขาอีกได้สิบใบอีกไอ้เก้าหนึ่งแล้วมันไปกดอะไรให้แม่เขาไม่รู้เลย เขาถูกได้ตั้งแต่ห้าหมื่นละเมื่อวานถูกใส่ศูนย์เก้าเจ็ดเจ็ดเลย
อืม อ๋อ
จะได้
เพิ่นก็ถูกทุกงวดเนาะแต่ตาม
ฮัลโหล ครับ
ตามทุกตัวทุกตัวก็ก็จะมีแต่คลิปเพิ่น
มันเยอะเนาะ
มันก็เยอะไหมคะ
ครับผม
เพิ่นบ่สรุปว่า
ครับต่อไป
ต้องงวดจับให้ตัวนี้แล้วเลขจะออกแล้วจับตัวนี้ตัวนี้ยังสิแล้วเอา แบบเลขออกแล้วเพิ่นจังมาว่ามันมีตัวเพิ่มตัวหยังมันก็มันก็บ่ทันล่ะ
ครับไม่ทันมันจะไปจะเที่ยงแล้วคืออย่างนี้ครับต่อไปในงวดต่อไปนี่ผมจะให้งวด ต่องวดแล้วก็ไอ้โค้งสุดท้ายใกล้จะออกหรือวันออกออกเช้าแต่เช้าเลยอย่างนี้ก็ได้เพราะว่าให้เยอะไปมันจะเยอะเมื่อกี้งวดเมื่อกี้มัน มันอั้นเยอะผมก็เลยอยากให้โตตามรอบที่ไหนได้มันก็ไม่เข้าอีกเหมือนเดิม
ค่ะ
ครับ
อ่ะ
ครับพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะที่ตามที่พ่อส่งมาในไลน์นี่แม่นบ่ค่ะ
ครับ ครับครับตัวผมจะลดให้อีกตัวหนึ่งลดออกแล้วเพิ่มอีกตัวหนึ่ง ครับเอาเอาพร้อมแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับรัฐบาลไทยประจำวันที่ สิบหก เดือนธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ วิ่งบนเจ็ดเม็ดเดียวครับ
ค่ะวิ่งบนเจ็ดเม็ดเดียวค่ะ
ครับแล้ววิ่งล่างห้าเม็ดเดียวครับ
วิ่งล่างหาเม็ดเดียวค่ะ
ครับ อ่าทีนี้จับคู่บนครับสามเจ็ดเจ็ด
สามเจ็ดเจ็ดค่ะ
เจ็ดหนึ่งห้า
เจ็ดหนึ่งหาค่ะ
ครับวงกลมเน้นทั้งสองหางเลยครับทั้งสองตัวสองสองหางเลยครับ เอาทีนี้สอง
เลขสามตัวเน้น
ครับ
ค่ะ
ครับไม่ก็จะยินเครื่องผม
สามตัวเน้นน้ำหนักเท่ากันค่ะ
เอาทีนี้ ครับรักน้ำหนักอ่ารักเท่ากันครับสอง สามตัวสองหางนี่เอาทีนี้สองตัวบนล่างครับ
สองตัวบนล่างค่ะ
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดค่ะ
หนึ่งห้า
หนึ่งห้าค่ะ
หนึ่งหก
หนึ่งหกค่ะ
เน้นที่เจ็ดเจ็ดหนึ่งห้าครับวงกลมไปเลยครับตัวเน้น
เน้นเจ็ดเจ็ดกับหนึ่งห้าค่ะ
ครับหนึ่งหกตัวกันครับ
หนึ่งหกเป็นตัวกันค่ะ
ครับพิเศษล่างครับ ห้าเจ็ดเจ็ดห้า
พิเศษ พิเศษล่างห้าเจ็ดเจ็ดห้า
ครับห้าเจ็ดเจ็ดห้า ครับตัวกันคือ สี่หกครับ
ตัวกันคือสี่หก
ครับมีแค่นี้แหละครับ
แต่ว่าเลขเด็กน้อยแฝดนี่ยังบ่ทันมีมาบ่ทันได้รู้แม่นบ่ค่ะ
ครับเด็กน้อยแปดประมาณแม่ก็ส่งมาอีกประมาณวันสองวันก็ไม่รู้ถ้าถ้าได้มาผมจะส่งไลน์ให้คุณนนทยาทันทีแล้วครับ
ค่ะ สรุปว่าแนวทางของพ่อยอด หรืออาจารย์ยอดบุรีรัมย์งวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกหก พ่อให้ข้างบนวิ่งเลขแล่นเลขวิ่งนี่เจ็ดตัวเดียว จับคู่ให้เลขสามตัวจะมีสามเจ็ดเจ็ด เจ็ดหนึ่งห้า เลขสองตัวบนล่างก็มีเจ็ดเจ็ดมีหนึ่งห้าเป็นตัวเน้นตัวกันคือหนึ่งหก สำหรับวิ่งล่างห้าตัวเดียว พิเศษล่างคือห้าเจ็ดเจ็ดห้าตัวกันคือสี่หกตรงกันบ่ค่ะพ่อ
ครับตรงกันครับถูกต้องครับส่วนเลขฝันเนี่ยเราวันไอ้โค้งสุดท้ายนะครับ
ค่ะค่ะขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ขอ เอฟ ซี สวัสดีแนวทางของพ่อนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อยอด หรืออาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะคะ เพิ่นก็มักจะให้ต้องงวดแบบนี้นะคะ แนวทางของเพิ่นนะคะเพราะว่าค่ะให้ซ่าเพิ่นก็ว่าจะดูเหมือนจะไปลอกการบ้านนะคะก็บ่สบายใจเพิ่นก็ปล่อยมาต่องวดนนทิยากับปล่อยลงเลยบ่ได้กักไว้นะคะ แนวทางของอาจารย์ยอดแยกบนแยกล่างนะคะ เลขวิ่งเลขแลนวิ่งบนกับตัวเดียววิ่งห้าตัวเดียวนะคะ นะคะ สำหรับผู้ใดรอเลขพ่อเวถ่าจักหน้อยเด้อค่ะตามที่คุยกับพ่อเวพ่อเวบอกว่าไม่เกินสองสามวันนะคะ เดี๋ยว ที เอฟ ซี โอนเงินมาให้พ่อเวเดี๋ยวนนทิยาทำไปมอบนะคะ นำไปมอบให้แล้วก็จะอะไรซื้อหลังจากนั้นพอแล้วก็จะให้แนวทางมานะคะ ตัวใดเขาก็ค่อยมาติดตามน้ำกันแนวทางของพ่อเวนี่ เลขเพิ่นจะมีบ่เกินสองคู่ แต่ว่าบ่ได้เข้าทุกงวดเด้อค่ะทำความเข้าใจตรงนี้นะคะ ถ้ามันเข้ามันก็มักจะเข้าตรงๆบ่ค่อยเข้าตรงกลับ แต่ว่ามันบ่ได้เข้าทุกงวดนะคะ นะคะงวดนี้เพิ่นจะให้มาตัวใดเฮาก็มาลุ้นนำกันนะคะ สรุปว่าแนวทางของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะคะ ในคลิปนี้นะคะงวดวันที่ สิบหกธันวาคมสองห้าหกหกนะคะ เพิ่นก็ให้เลขวิ่งเลขแลนวิ่งเจ็ดบน จับคู่ให้สามเจ็ดเจ็ดเจ็ดหนึ่งห้านะคะให้น้ำหนักเท่ากันนะคะสองตัวบนล่างให้น้ำหนักเท่ากันนะคะ เลขสองตัวบนล่างก็จะมีเจ็ดเจ็ดหนึ่งห้าเป็นตัวเน้นนะคะเจ็ดเจ็ดกับหนึ่งห้าเป็นตัวเน้นหนึ่งหกเป็นตัวกันนะคะ สำหรับข้างล่างนี่ก็ให้วิ่งหาตัวเดียวนะคะ ให้ล่างพิเศษคือห้าเจ็ดเจ็ดห้านะคะแล้วก็ตัวกันก็คือสี่หกนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ส่วนมากแนวทางของพ่อยอดหรืออาจารย์ยอดนี่เข้ามาสามงวดซ้อน สามงวดซ้อนหรือสี่งวดซ้อนนี่มักจะเป็นความฝันนะคะ ที่เขาติดติดแต่บางงวดนี้ก็หลุดก็บ่เป็นหยังนะคะ ตัวเลขก็มีเขามีหลุดรออีกเมื่อกี้มือแล้วเพิ่นฝันแล้วเพิ่นก็จะ ให้นนทิยาสัมภาษณ์นะคะว่างวดนี้จะเป็นตัวใดนะคะ จะใช่หรือจะใกล้เคียงตัวเลขก็มีเขามีหลุดก็บ่ว่ากันนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์งวดวันที่ สิบหกธันวาคมสองห้าหกหกนะคะ
ครับกับหวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สารุปเลขของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะครับเลขสูตรคำนวณนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ที่สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ อาจารย์ยอดบุรีรัมย์เลขสูตรคำนวณให้มาแล้วงวดวันที่สิบหกธันวาคมหกหกนะครับ อ๋อ เพิ่งก็วิ่งบน เจ็ดตัวเดียวนะครับวิ่งล่างห้าตัวเดียวนะครับ สามตัวบน เพิ่งไงมา สามเจ็ดเจ็ด กับเจ็ดหนึ่งห้า นะครับเพิ่งก็เน้นให้ทั้งสองตัวนะครับ สามเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดหนึ่งห้านะครับเลขสองตัวบนล่างนี่เพิ่งไงมาเจ็ดเจ็ดหนึ่งห้า หนึ่งหกนะครับเน้นให้เจ็ดเจ็ดกับ หนึ่งห้านะครับหนึ่งหกเป็นตัวกันนะครับ สำหรับเลขพิเศษ ล่างเพิ่งไงมา เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดห้านะครับ ตัวกันสี่หกนะครับไปกับบนล่างนะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับหวังไว้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน คงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ที่ขอยุติเพียงส่ำนี้ พบกันอีกในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็โชคดีสวัสดีครับ